ตรงสองที่จะไปครับเอาไปที่
ฮะ
ตรงสองที่จะไป
ก็ คือปกติตามหลักมันก็สามใบนะ แต่ว่าหัน ตัวว่าจังหวัด
สามครับ
เออตัวจักเพื่อจากสาม
คุณตำรวจสวัสดีค่ะ
ครับผม
ท่านผอ
สวัสดี
อ๋อพอบอกครับผม
ค่ะค่ะ
ไหนครับไหนเนาะ
คุณยายชวนนี่เลย
อ๋อคิดเลยคิดว่าอยู่ข้างนอกอะนะ คิดว่าอยู่ข้างนอกคนเดียว
ไม่
เป็นบ้านผู้สูงอายุค่ะ
อ๋อผู้ชมอายุบอก
ค่ะ
ครับคุณแม่
เข้าห้องน้ำก่อนเนาะคุณยายเนาะตื่นเต้น มีผู้บ่าวมาบ้านเหรอระวังระวัง
นี่
เรามาใหม่บอก มาใหม่
ไม่อยู่อันนี้อยู่อยู่นานแล้วค่ะ
บอก
แต่บังเอิญแกย้อมผมได้ยายาย้อมผมแต่ว่าจากนมมาก็เลยเป็นสีฟ้าสวย
บอก
อ๋อ มีคนบริจาค
อืม อันมีประวัติมีอะไรอยู่เดียวเนาะทะเบียนราษฎร์มีอะไรอยู่เนาะ
ไม่มีเลขสิบสามหลักค่ะ
ฮะ
ไม่มีเลขสิบสามหลัก
แต่มีชื่อมีอะไร
ก็ชื่อก็ตาม นี้ไง
อ่ะเดี๋ยวค่อยดูก็ได้
แกบอกว่าแกไม่ดูดแต่แกอยากได้อยู่
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยจะขึ้นไปค่อยดูดให้แกก็ได้
ตอนที่ดูนะคะเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนานหรอครับเสียนานหรอบ่
สิบหกนาฬิกาเท่าไหร่ดูตอนที่สอง
ตอนที่โทรหาพี่แล้ว
อืม
อืม สิบแปดสิบเอ็ดนาที
สิบแปดสิบเอ็ดนาที สิบแปดหนึ่ง
หกโมงสิบเอ็ดค่ะ
โอ้สิบเอ็ดนาที อัน คือเสียใช่ไหมได้ยังไงหรือมาเห็นได้ยังไง
ก็เห็นก็มีไปบอกว่าแกแน่นหน้าอกหายใจไม่ค่อยออกอะไรเงี้ยก็มาดูแกแล้วแกปั๊มแล้วแกก็ไม่ฟื้นขึ้นมา
อ๋อ
เป็นตอนสิบเอ็ดสิบแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที
อ๋อครับผม
นี่คือรางวัลครับ เอ๊ะจะอ้วกเลย
ไม่ปั๊มแล้วมัน ย้อนออกมา
ปั๊มเอาปั๊มด้วย
นี่
อ๋อ
มีโรคประจำตัวบ่
คนไข้บอกแกแน่นหน้าอกหายใจไม่ค่อยออกแล้วก็
อืม
alert ไปก็เลยปั๊ม
อืม
ใหญ่เลย
ไงที่แอดมิด ไหม
ไม่ค่ะคนไข้ไม่ได้ไป admit นานแล้วค่ะคนไข้เป็น
อ๋อ ภาพเซลล์บอก
stroke ได้สามสี่ปีแล้วนะคะแล้วก็กำลัง
ท้องไปกระป๋อง
เอาท้องเป็นอะไร
แกอ้วนค่ะ
ไม่ใช่โรคประจำตัวนะ
มีโรคความดันกับไขมันในเลือดสูง
อ่า
แต่ท้องแกก็ใหญ่เหมือนกันนะ
แต่ท้องแข็งเลยนะ
ไปตรวจก็ได้แต่ยาความดันมานะคะ
อืมแต่ยาความดันเนาะ
<laughs>
นี่จะมาช่วยพลิกหน่อยดิ
ไม่ได้ใส่ถุงมือ
นี่ดีถุงมือเขาอย่างนี้ใส่ไว้ตารางไหมเข้าช่วยหน่อย
แผลไม่มีนะตรงขา
ใส่ชุดเลย
อุตส่าห์จะบอกว่า
อาจารย์ยังไม่ได้ขึ้นห้องพี่หน่อย
เออเจ้า
โอ้ยกับพี่หน่อยนะไม่ใส่เลยนะให้ยืน
เออมาคอยจะถ่ายให้เหรอลูกเอาลงไหน
อ่าอ่า อ่าถ่ายขามันก็ได้ไม่มีแผลอะไรเนาะ
ไม่มีค่ะ คุณหมอจะพลิกทางไหนคะ
หน้าอกไม่มีแผล โอเค
ตอนปั๊มแกมีชีพจรไหม
พลิกมานี่เหรอคะ
คิดว่านี่
ใครปั๊มนี่เล่าบอกดี
พี่ดาคินปั๊มผู้ชาย
อ๋อแล้วตอนปั๊มก็ค่อย เรื่องตรงนี้ตก
อืม เสียงอะไร
แกอันนี้
แก๊ส
อ๋อ
เออ
มันขย้อนทางเดิม
นมเนาะ
อืม
เพิ่งกินข้าวป่ะ
กินข้าวตอนสี่โมงค่ะ
โอเคปล่อย อ่ะ กล้ามเนื้อยังไม่แข็งตัวนะครับ ญาติมีไหม
ไม่มี
ไม่มี น่าจะเป็น เอ็ม ไอ เนาะ
โรคประจำตัวคือความดันเบาหวาน
ความดันโลหิตสูงเบาหวานไม่เป็นค่ะเป็นแค่ความดันกับไขมันในเลือด
อ๋อ
สองอย่าง
กินทั้งหมดเลย
อืม
เอาของ นะ
ครับ
เอาไว้ให้เจ้าใช้เลย อ๋อเจ้าเผื่อเจ้าใช้อีกเนาะเอาไม่ถุงมือเหรอ
เอาหมดกล่องเลยปะ
ได้เอามาเลย
มา
เอาเปรี้ยวใหม่ไม่ยาก โอ้โห อันตัวตัวฉีดก็มีนะไม่เอาอ่ะ
เอ้ยมีเหรออ่ะ
นี่เดียว
ไหนเหรอ
ใบ ลืมเอาผ้ามาเนี่ยผ้า ห่อไปหมดละ เก็บ
ส่งใบไป
ครับคุณหมอครับ
น่าจะเป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ครับ
เฉียบพลันเลยใช่ไหม
ครับเฉียบพลันก็น่าจะ เอ็ม ไอ นะฮะเราไม่ทันเนาะ
ค่ะ
ครับ ครับ
ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
ทำเนื้อ
ครับ
ขอบคุณทุกคนมากนะคะ
นะเอาขึ้นมา
ขอบคุณมากนะคะ
อ๋อนั่นนั่นเขาไปใส่ สืบเขาไปใส่
อยู่นอก
มีรถบ่ ไปแป๊บเนี่ย ไม่ใช่อ๋อ
เดี๋ยวไปตัวข้างนอกก็ได้ไหมคะ
ครับครับเอาตรงนอกก็ได้
ตกใจที่ต้นนี้ นี่นะไปมีแค่นี้อ่ะ
ครับแม่
แค่หยดมาเนาะ มองเห็นบ่
เราก็เป็นครับไม่ใช่ครับแต่พอพอได้เอาข้อมูลไปจดอะนะ
ใครมีคนนี้ยับมาจังหน่อยบ่
ฮะ
ยับมาจังหน่อย ยันเดี๋ยวก็เห็น
หมอมารถตู้
ถ้าวันพุธมาแรกกับหมอจ้ะเขียน ก็ได้
อืมเออเนาะ
ทีนี้มันไม่ได้แล้ว
ใช่ ที่แกมานี่แหละ เป็นเพราะเราใส่เต็มยศหรือเปล่า ปกติ ปกติใส่ ที่จะใส่เสื้อเหลืองอะไรนี้
เจ็ดสิบสามหลักไม่มีนะ
ไม่
อืม
จะมาจากไหน
เพราะมัน วันก่อนก็มาชันสูตรศพอยู่เนี่ย
เดือนวันนั้นนะคะ
นะ
อยู่ฝั่งนั้นใช่ไหมคะ
ครับ
มันแพะ
อ๋อ คนที่เขียนนั่นเหรอ
ยายทองทองรัก ยายทองทองรัก
นั่นก็ไม่มีเอกสาร
คนที่เขียนไอ้แปลย่าน่ะบอก
อืม
อีกคนนึงใช่ไหมเพราะว่าคน
ใช่ใช่มันเหลืออยู่คนเดียว
เห็นเหลืออยู่คนหนึ่ง
เป้บอกว่ามีสามจะบินเห็นแค่สองนี่แหละเท่าที่เข้าไปดู มีเจ้าคนก็ไม่รู้มาจาก ไปที่พึ่งทับกวาง จะถ่ายเอาควรบอกอันนี้ก็ไอไอไออย่างนั้นนะ
เป็นระเบียบค่ะ
อืม
ใช่ไหม
ระเบียบของที่ศูนย์
ผมยังไม่ได้อ่านผมถ่ายไปดูเลยว่าจะไปค้นหาบุคคลนะนะ
อ๋อ
มันจะขึ้นไหมชื่อชื่อนี้นะ
เหมือนตาเลี้ยงค่ะบอก
ครับ อันนี้คืออะไร
นี่เป็นประวัติ
มันถ้ามีทะเบียนราษฎร์มันจะ
เอาไป
คนไข้จาก
เอาไปข้างแฟ้มเลยก็ได้
ได้ได้
เพชรบูรณ์ค่ะ
เดี๋ยวจะตามไปเอารูปภาพ เขามาจากเพชรบูรณ์
ไม่มีคืออะไร
บันทึกข้อความมาจาก
สพเมือง
เพชรบูรณ์ไปดูว่าประวัติ
จังหวัด
เท่านี้คืออะไร
ผู้นำส่ง
ผู้นำส่งค่ะ
ญาติหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะผู้นำส่งกับเจ้าหน้าที่ของพมจ
เจ้าหน้าที่
อ๋อเหรอ
ค่ะ
เจ้าที่ขึ้น
อ๋อเจ้าที่
ค่ะ เจ้าหน้าที่ที่เอาคำเนินมาส่ง
อันนี้คนเดียวกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วอันนี้อ่ะ
อันไหน
อันอันนี้อันนี้คืออะไร
อันนี้บัตรฉีดวัคซีน
มีอะไรบ้าง มีข้อมูล
ถ่ายแล้ว
อ่ามีอะไรบ้าง
อันนี้แบบที่ว่าฉีดใบฉีดวัคซีน
ใบรับรองการฉีดวัคซีน
เดี๋ยวไปเอาดีกว่าเพราะว่า
โอเคค่ะ
เดี๋ยวไปนี่เดี๋ยวผมจะเช็คที่เวลาให้ถ้าพอเจอผมก็จะเอาชื่อนี่แหละเนาะ
วันพุธเนาะ
ได้ได้ได้
โอเค
ครับ
ค่ะโอเค
ขอบคุณครับ อ่าโอเค
ตำรวจมาแล้วนะคะ
ครับ